มาครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้เดี๋ยวก็จะมาสรุปนะครับเคสตัว ไดชาร์จนะครับรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับที่ผม ลงคลิป ลงไปก่อนนะครับหน้านั้นประมาณสอง อี พี เนาะ ครับเกี่ยวกับว่า ตัวไฟนะครับไฟไฟแบตเตอรี่นะครับมันไม่โชว์ นะครับแล้วก็รอบ เครื่องยนต์นะครับรอบรอบไมล์เข็มไมล์วัดรอบนะไม่ทำงาน นะครับแล้วก็ชั่วโมงไม่วิ่งเนาะนะครับก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตอนแรกนะครับก็ คาดการณ์ว่าเป็นกับตัวไดชาร์จเสียนะครับแล้วก็ คลิปนั้นก็ตัดจบไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงอีกนะครับแต่แค่บอกว่าไดชาร์จเสียนะครับแต่คลิปนี้เดี๋ยว ก็ทำการเปลี่ยนไดชาร์จใหม่นะครับไปว่ามันจะหายหรือเปล่า นะครับอาการก็คือมัน รอบนะครับรอบจริงๆก็คือลูกค้าแจ้งมาว่าบอกว่ารอบเครื่องยนต์มันไม่ขึ้นนะครับแค่นั้นนะแต่ลูกค้าไม่ได้สังเกตตัว แบตเตอรี่ด้วยนะครับมันไม่โชว์นะครับแบตเตอรี่มันจะโชว์ตอนที่เราแบบบิดสวิตช์ปิ๊กนะครับ on อย่างเงี้ยนะครับ on ปุ๊บนะครับแบตแบตเตอรี่มันจะโชว์แบตเตอรี่มันจะโชว์ปิ๊บนะครับแบตเตอรี่มันจะโชว์คู่กันกับไอตัวแรงดันน้ำมันเครื่องสองตัวเนี้ยคือปกติแต่ถ้าสตาร์ทไปแล้วมันต้องหายนะแต่เคสนี้คือบิดปุ๊บบิด บดบิด on ปุ๊บยังไม่ได้สตาร์ทนะครับก็คือตัวอ่าแป๊บหนึ่งลูกคุณพ่อคุยธุระก่อนก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับมันไม่โชว์นะมันโชว์แต่แรงดันน้ำมันเครื่อง นะครับแต่หลักๆก็คือตัวรอบไมล์เครื่องยนต์มันไม่ขึ้นนะครับพวกตระกูล แอล ห้าสิบ หรือตระกูลตระกูลดิจิตอลต่างๆนะดิจิตอลนะก็คือมันจะจับ รอบเครื่องยนต์นะครับตรงตัวตูดไดชาร์จเนาะ นะครับโอ้ลูกอืมอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มเหมือนกันอ่าคลิปเต็มนะครับว่าผมแก้ปัญหายังไงแล้วใส่ไดชาร์จใหม่แล้วมันมันหายหรือเปล่าเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันครับผมบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน อืมลูกชายมากวนนะครับก็เดี๋ยว ไม่ได้สรุปประเด็นนะครับเอาไปดูไปดูนะครับสรุปก็คือไดชาร์จเสียนะครับก็คือแล้วก็เปลี่ยนไดชาร์จใหม่ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับไปดูคลิปกันนะครับผม ไปกันเลยครับบ๊ายบาย ตรวจสอบรถไถคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่า นะครับ ไฟแบตเตอรี่นะครับไม่โชว์หน้าปัดนะครับแล้วก็ รอบเครื่องยนต์ แล้วก็รอบเครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับเนาะนะครับ ตรวจสอบนะครับ โดยการตัวดึงขั้ว ตัวแจ็คไดของตัวเส้นเล็กเนี่ยนะครับ ที่มัน เป็นสัญญาณนะครับตัวเส้นเล็กตรงนิ้วผมเนี่ยนะครับเราดึงออกนะครับแล้วก็ ใช้มิเตอร์เช็คนะครับปรากฏว่าไฟไม่มาจากตัวไดนะครับ แล้วก็ สันนิษฐานนะครับ ว่าตัวไดชาร์จเนี่ย มีปัญหานะครับเนาะนะครับแล้วก็ ตัว แบตเตอรี่ไม่โชว์นะครับผมก็มันจะมีสองเส้นนะครับมันจะเป็นตัว เส้นสี เนี่ยครับ แดงน้ำเงินนะครับ แล้วก็ขาวขาวแดงนะนะครับเนาะก็ถ้าตรวจสอบอ่าแบบ ง่ายๆเลยนะครับเนาะนะครับ เราก็จะเอาเส้นสีอ่า เส้นสีตัวนี้นะครับแต่จริงๆก็เช็คมิเตอร์เช็คอะไรแล้วนะครับ อันนี้จะทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เส้นสีแดงขาวนะครับ นะครับ เรา ใช้เส้นสีแดงขาวนะครับ จิ้มเข้ากับตัวโครงนะครับ อ่ะนะครับเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เส้นสีแดงขาวนะครับ หรือขั้ว L นะครับ จิ้มไว้กับตัวโครงนะครับ จิ้มไว้กับตัวโครงนะครับ แล้วก็มา on สวิตช์อันนี้ผมจะ on สวิตช์ไว้ก่อนนะครับ ผม on สวิตช์ไว้ก่อน อ่ะผม on สวิตช์ไว้ก่อนนะครับเห็นไหมมันมีแค่แรงดันน้ำมันเครื่องโชว์นะครับตัวนี้ ทีนี้นะครับผมก็จะเอาตัวที่เรา ต่อสายมาจากตัวขั้ว L นะครับ มาแตะลงโครงนะครับ มาดูครับว่า ตัวอ่า อันนี้มันขึ้นหรือเปล่า อ่านะครับ รูปแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าตัวไดชาร์จนะครับ มีปัญหา นะครับเคสก็เลยทำให้หนึ่งก็คือไดชาร์จไม่ชาร์จนะครับสองก็คือตัว ชุดวัดรอบทำงานนะครับ ตัวเนี้ยไม่ทำงานด้วยนะครับ เพราะตัวรถไถคูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับ ตัวเนี้ยมันจะจับรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ตัวไดชาร์จนะครับเนาะนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม ตรวจสอบงานรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ต่อเนื่องจากเคสตัวได ชาร์จไม่ทำงานนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไดชาร์จใหม่เข้าไปนะครับ ตอนแรกมีอาการเข็มไมล์วัดรอบไม่ขึ้นนะครับ รูปไฟแบตเตอรี่ไม่โชว์ขณะเปิด on สวิตช์นะครับ มาดูครับใส่ไดใหม่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไดใหม่เข้าไปยังไม่มีการ ทดสอบตัว ไดนะครับ โดยจากการจะ on สวิตช์อยู่ on สวิตช์เห็นไหมครับ ตัวไฟโชว์แบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องนะครับ อันนี้เรา on สวิตช์เฉยๆยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ อันนี้ไดใหม่เลยนะครับ ไฟแบตเตอรี่โชว์ปกติ แรงดันน้ำมันเครื่องโชว์ปกติ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วเช็ค ตรงตูดไดชาร์จนะครับ ว่าไฟมาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเคสก่อนที่เช็คไปไม่เช็คไป ไม่มีไฟออกจากตูดไดชาร์จ ตรง เส้นที่วิ่งมาหน้าปัดนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะล็อกคลัตช์นะครับสตาร์ท ครับ เราจะทำการดึงนะครับ ดึงแจ็คเส้นนี้ออกนะครับนะครับแจ็คเส้นนี้ออก
น่าจะเจ้า นั่นเราเรียน ก็มันจะดีกว่า